มหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานและกรมอนามัย ประสานพลังสถานประกอบการยกระดับคุณภาพชีวิตด้านสุขภาพให้กับแรงงานสตรีไทย เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงาน และกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือจัดทำโครงการ สถานประกอบการต้นแบบสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพหญิงวัยเจริญพันธุ์ และการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ โดยมีคุณโสภาเกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงานนายแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชรา รองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เภสัชกรสมภพ ประธานธุรารักษ์ รองอธิบดีกรมฝ่ายแผนพัฒนาคุณภาพและบริการวิชาการ มหาวิทยาลัยมหิดล รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เอมพร รตินทร คณบดีคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ณ ห้องประชุมภัทรมหาราชการุณ ชั้น ห้า อาคารมหิดลอดุลยเดช พระศรีนครินทร์ คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา จังหวัดนครปฐมค่ะ โอกาสนี้ได้มีการเสวนาเรื่องมาตรฐานสุขภาวะแรงงานสตรีไทยด้วยค่ะ
ทาง
ของมหิดลมา
ท่านคณบดี ที่มาที่ไป
ท่านรองก็ได้
ครับก็วันนี้นะครับเป็นความร่วมมือของของสาม หน่วยงานนะครับของของประเทศไทยก็คือ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับกระทรวงแรงงานกรมอนามัยนะครับกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็มหาวิทยาลัยมหิดลโดยคณะพยาบาลศาสตร์นะครับมาร่วมกัน ต้องใช้คำว่าเซตมาตรฐาน ในการที่สถานประกอบการจะดูแล แรงงานสตรีวัยเจริญพันธุ์และขณะให้นมบุตรนะครับก็อันนี้เป็นความร่วมมือของสามหน่วยงานนะครับ
ให้ท่านนึงค่ะพูดถึงความร่วมมือของโครงการในครั้งนี้สักนิดนึงอะค่ะที่เป็นโครงการต้นแบบอะค่ะ
ค่ะ ก็ เอิ่มในส่วนของสถาบันการศึกษาคือคณะพยาบาลศาสตร์ก็จะทำหน้าที่ในส่วนของวิชาการเป็นหลักนะคะก็คือจะทำวิจัย เอ่อโดยศึกษาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสถานประกอบการนะคะเพื่อให้ได้มุมมองความความเห็นความต้องการทางด้านสุขภาพของสตรีวัยเจริญพันธุ์จริงๆต้องบอกว่าจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือจากตัวตัวตัวผู้หญิงตัวสตรีเองนะคะแล้วก็ตัว บุคลากรต่างๆที่เกี่ยวข้องอยู่ในหน่วยงานตัวตัวเจ้าของสถานประกอบการ นะคะแล้วก็ทางกรมแรงงานกรมสวัสดิการแรงงานแล้วก็กรมอนามัยที่จะทำให้เราได้เห็นภาพความความต้องการที่ที่เราจะนำมาใช้ประกอบในการพัฒนามาตรฐานต่อไปนะคะรวมร่วมกับการทบทวนงานวิจัยที่ผ่านมาเพื่อให้ได้เพื่อให้ได้เกณฑ์มาตรฐาน หลักการสำคัญคือเป็นงานเป็นเกณฑ์ที่ได้มาตรฐานที่สอดคล้องกับความต้องการของของสังคมไทยนะคะและ เป็นไปได้นำไปใช้ได้ในสถานการณ์จริงเป็นที่ยอมรับของสถานประกอบการและก็ทั้งทุกภาคส่วนค่ะ
อีกท่านค่ะอยากให้พูดถึงโครงการต้นแบบในครั้งนี้สักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็ในส่วนของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนี่ยเราก็ดูแลคุ้มครองนะคะไม่ว่าจะเป็นสิทธิตามกฎหมายรวมทั้งการที่เราจะส่งเสริมให้สถานประกอบการเนี่ยมีการจัดสวัสดิการให้กับลูกจ้างซึ่งอันนี้เป็นงานปกติของเราแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในเรื่องของสุขภาพอนามัยโดยเฉพาะกับแรงงานหญิงเนี่ยต้องยอมรับว่าเราไม่มีความรู้สิ่งที่เราต้องการคือองค์ความรู้ทางวิชาการซึ่งทางคณะพยาบาลศาสตร์เนี่ยได้ไปพูดคุยกับทางกรมแล้วเราก็มองว่าเอ้ยเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ผลงานทางวิชาการโดยเฉพาะที่ เอ่อเรื่องของมาตรฐานถามว่าคำว่ามาตรฐานจำเป็นตรงไหนตรงไหนนะคะมาตรฐานจำเป็นตรงที่มันจะก่อให้เกิดความยั่งยืนใครก็อาจจะดูแลสุขภาพได้ใครก็อาจจะสร้างเอ่อ สวัสดิการเกี่ยวกับสุขภาพอนามัยได้แต่มันจะยั่งยืนและมีคุณภาพไหมตรงนั้นต้องใช้หลักวิชาการแล้วก็ใช้มาตรฐานมาเป็นการกำหนดดังนั้นเนี่ยการที่เราดูแลสถานประกอบการเรามีผู้ประกอบการที่มาให้ความร่วมมือที่จะเป็นต้นแบบเนี่ยเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าโครงการสำเร็จเนี่ยเราก็จะได้นำความสำเร็จเนี่ยไปขยายต่อกับสถานประกอบการทั่วประเทศแล้วก็จะส่งผลต่อคุณภาพของแรงงานสตรีได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
อีกท่านค่ะการมีบทบาทส่วนร่วมขององค์กรเนี่ย
ครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยครับให้ความสำคัญกับนโยบายการส่งเสริมการเกิดอย่างมีคุณภาพซึ่งเป็นนโยบายหนึ่งในสิบหกประเด็นสำคัญในการขับเคลื่อนของ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ การเกิดอย่างมีคุณภาพในสถานการณ์ที่เด็กเกิดน้อยเนี่ยจะทำอย่างไรที่เด็กเกิดออกมาอย่างมีคุณภาพอันนี้เป็นเป้าหมายสำคัญซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขครับได้ขับเคลื่อนงานนี้โดยผ่านทางชุดสิทธิประโยชน์ที่ทางสปสช.สนับสนุนตั้งแต่ในมารดาที่พร้อมจะมีบุตรนะครับเราส่งเสริมให้มีการเตรียมความพร้อมตั้งแต่ก่อนสมรส และในเมื่อสมรสแล้วพร้อมที่จะมีบุตร จะรับประทานยาที่เรียกว่าโฟลิกแอซิดอย่างไรเนี่ย ในกลุ่มสตรีวัยเจริญพันธุ์โดยเฉพาะจริงๆครับในสตรีวัยเจริญพันธุ์ที่อยู่ในสถานประกอบการ เพื่อป้องกันทารกที่จะเกิดออกมาเนี่ยเป็นทารกพิการแต่กำเนิด และเมื่อตั้งครรภ์แล้วนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็มีนโยบายที่ส่งเสริมโรงพยาบาลที่มีคุณภาพในการดูแลให้ลูกเกิดรอด แม่ปลอดภัย สำหรับในกลุ่มสตรีวัยเจริญพันธุ์ที่ประสบปัญหาในเรื่องการมีบุตรยากทางกระทรวงเองก็มีคลินิกเตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องการมีมีบุตรยากนะครับให้กับกลุ่มนี้ซึ่งมีอยู่ประมาณร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ในเรื่องของการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขเองที่ผ่านมาก็ร่วมมือกับหลายๆภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นทางมหาวิทยาลัยมหิดลเองทางกระทรวงแรงงานโดยเฉพาะเรื่องของมุมนมแม่ในสถานประกอบการนะครับจนประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งครับและนอกจากนี้ในเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาการเด็กอันนี้ก็เป็นนโยบายสำคัญที่ทางกระทรวงสาธารณสุขมองว่าเราจะต้องมีการส่งเสริมการเลี้ยงดูเด็กและก็ support นะครับสนับสนุน มารดานะครับที่ไม่พร้อมที่จะเลี้ยงดูเด็กโดยเฉพาะในกลุ่มที่ แรกเกิดจนถึงสองขวบเนี่ยให้มีศูนย์เด็กเล็กที่สามารถที่จะดูแลเด็กได้อย่างมีคุณภาพต่อไปในอนาคตครับ
อย่างตอนนี้หญิงวัยเจริญพันธุ์ในวัยทำงานตอนนี้สถานการณ์มันเป็นยังไงทำไมเราถึงต้องยื่นมือเข้าไปช่วยถึงได้เกิด เอ็ม โอ ยู นี้ขึ้นมาครับผมท่านใดจะตอบได้ครับผม
เอ่อจริงๆต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้เรามีการทำวิจัยใน สตรีวัยวัยเจริญพันธุ์ในโรงงาน แล้วเราก็เจอว่าเอ่อมีปัญหาสุขภาพนะคะในในเรื่องต่างๆ แล้วก็เรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเห็นปัญหา แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะเข้าไปทำอะไรได้ เอ่อโดยที่มีความร่วมมือของของโรงงานเนี่ยก็จะทำให้เกิด เกิด การ สภาพแวดล้อมในการทำงานที่มันส่งเสริมสุขภาพ จริงๆต้องบอกว่าสุขภาพของผู้หญิงมีส่วนสำคัญ ส่วนสำคัญมากๆเลยก็คือสถานประกอบการหรือสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพราะว่ามันส่งผลต่อสุขภาพของคนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดีและเอื้อส่งเสริมให้เขามีสุขภาวะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนามัยเจริญพันธุ์ที่ดี มันก็จะเท่ากับเป็นการเตรียมตัวในการถ้าเกิดในอนาคตเขาต้องการ ตั้งครรภ์มันก็จะมีความพร้อม เพราะฉะนั้นนั่นคือการเตรียมตัวที่จะมีการเกิดอย่างมีคุณภาพต่อไป แล้วถ้าเรามีกระบวนการมีแนวทางในการดูแลในโรงงานสถานประกอบการที่เป็นมาตรฐาน และเอื้อต่อการดูแลสุขภาวะของเขาในตลอดระยะการตั้งครรภ์นั่นก็หมายความว่าเราเราได้รับ เรามีการดูแลเด็กที่จะเกิดมาอย่างมีคุณภาพ แล้วก็ตามด้วยเรื่องของการ เลี้ยงดูบุตรในระยะหลังคลอด การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เราแก้โจทย์ที่เราได้เจอในตอนที่เราไปทำวิจัยในเบื้องต้น อันนั้นคือจุดเริ่มต้น
อันนี้ได้เริ่มไปทำหรือยังครับผม เริ่มโครงการไปแล้วหรือยังครับ
อันนี้อันนี้จะมีโครงการถ้าในแง่ของการเซตมาตรฐาน
อ่าอ่า
ของสถานประกอบการในเรื่องนี้ อันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นค่ะ
อ่า อ๋อจุดเริ่มต้นแล้วพอมี
ค่ะแต่เรามีงานวิจัยที่ที่ทำก่อนหน้านี้
อ่าแล้วพอมีโครงการนี้ไปแล้วผู้ประกอบการเจ้าของโรงงานเขาให้ความร่วมมือยังไงบ้างครับผมเพราะมันจะต้องแบบไปพร้อมกัน
เอ่อ
ได้ตั้งเป้าไว้ไหมคะว่าในช่วงปีแรกนี้จะมีสถานผู้ประกอบการเข้าร่วมยังไงบ้าง
<laughs> ในปีแรกนี้เรามีสามสามแห่งค่ะ
อ่าอ่า
มีมีสถานประกอบการสามแห่ง สถานที่แรกคือเทพดุงพรมะพร้าว อันที่สอง
อ่ะไม่เป็นไรครับทั้งสามแห่งเขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
สามแห่งนะคะ
ว่ายังไงบ้างพอเรายื่นแบบว่า มีโปรเจกต์นี้มีโครงการนี้เข้าไปทั้งสามบริษัทเขาให้ความร่วมมือยังไงบ้างครับผม
ค่ะยินดีค่ะแล้วก็คือทั้งสามเนี่ยยินดีเป็นเป็นที่ที่เราจะเข้าไปศึกษาแล้วก็เป็นต่อไปเราคงต้องพัฒนาเป็นสถานสถานประกอบการต้นแบบต่อไป
คือเสริมเสริมท่านคณบดีนะครับ
อืม
คือจากองค์ความรู้จากงานวิจัยเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นการศึกษาแล้วก็การวิเคราะห์และสรุป แต่ว่าถ้าจะเอาไปใช้ให้ได้เนี่ย มันต้องเป็นองค์ความรู้ที่ ลงไป
พื้นที่
ประยุกต์ในสถานประกอบการจริง เพราะฉะนั้นมันเลยเกิดโครงการนี้ ซึ่งต้องขอบคุณสถานประกอบการทั้งสามแห่งที่ที่รับเข้ามาเป็นเหมือนเหมือนถ้าพูดง่ายๆคือหนูทดลอง
อ่ะ
ในในโครงการ เพราะว่าบางทีเนี่ยบางข้อบางข้อกำหนดเนี่ยเราเราอาจจะเขียนได้นะบอกว่ามีที่ให้นมอย่างนู้นนี้นั้นเนี่ยแต่พอในสถานการณ์จริงจะทำยังไง สมมติสมมตินักวิชาการนั่งอยู่ในมหาวิทยาลัยก็จะนึกภาพไม่ออกอันเนี้ย
ก็คือทฤษฎี
อืมอืม
ใช่ก็จะลงไปในสถานที่จริง ลงไปดูเลยว่าเอ๊ะถ้าประยุกต์อย่างนี้จะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นทั้งสามแห่งนี้ก็เป็นสามโรงงานที่มีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะน่าจะได้ข้อมูลในเชิงปฏิบัติได้ใช้คำนี้
ก็เหมือนกับว่าต่อไปในอนาคตก็จะทำให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นแล้วก็จะ
ใช่
เป็น
ขยาย
ใช่
ต้นแบบ
โครงการต่อ
เป็นต้นแบบ
คาดว่าจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างหรือเห็นผลเมื่อไหร่ครับผม
เห็นเป็นรูปธรรมอะค่ะ
ที่เราคิดไว้อะครับผม
ระยะเวลาโครงการประมาณสองปีนะครับ แต่ว่าในระหว่างนี้น่าจะมีผลผลงานผลลัพธ์ออกมาเป็นช่วงๆนะครับ ก็ต้องฝากทางท่านผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนติดตามได้นะครับ เดี๋ยวทางทางทั้งกรมอนามัยทั้งกรมสวัสดิการแรงงาน แล้วก็ทั้งทางคณะพยาบาลศาสตร์ก็คงจะมีข้อมูลนำเสนอเป็นช่วงๆครับ
อืม อืมแล้วพอหลังจากนี้พอโครงการมันออกไปเนี่ยเราถ้ามีสถานประกอบการไหนที่จะมามาร่วม
จะเข้าร่วม
ด้วยเราต้องมีแนะนำเขายังไงบ้างให้เขาเตรียมความพร้อมยังไงกับ
จริงๆแนวคิดหลังจากได้ได้มาตรฐานแล้วเนี่ยเราอาจจะทำเป็นลักษณะของรางวัล หรือเป็นหรือเป็น
อืม
Certify ซึ่งอันเนี้ยมันก็ win-win เนาะ โรงงานที่มาเข้าก็อาจจะขอรับประเมิน สมมุติเราอาจจะมี guideline แล้วว่าต้องมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่านทำตามเราลงไปประเมินเราก็อาจจะให้เป็นเหมือนรางวัลหรือ Certify เพราะฉะนั้นโรงงานก็จะได้ได้เครดิตว่าเป็นโรงงานที่ดูแลแรงงานสตรีอย่างอย่างดี เพราะฉะนั้นถ้าใครใครมาทำงานกับโรงงานนี้ก็ น่าจะได้รับการดูแลอย่างดีประมาณนี้นะครับ ก็ในตอนแรกน่าจะเป็นแนวทางอย่างนั้น ซึ่งเดี๋ยวอาจจะต้องคุยกันกับทางทั้งสองกรมนะครับ ว่าเราจะวางแนวทางอย่างไรครับ
อืมแสดงว่าทั้งหมดทั้งมวลก็คือปัญหาคือตอนนี้ประเทศไทยประสบปัญหาคือเอ่อบุตรอะไรนะภาวะมีลูกน้อยตรงนี้มันเกี่ยวด้วยไหมครับผมถึงต้องเกิดเหตุการณ์โครงการนี้ขึ้นมา
อืม
เดี๋ยวเชิญทางคุณหมอไหมครับ
อ่า
ครับ
อ่า
อันนี้ก็เป็นสถานการณ์จริงที่ในแต่ละปีขณะนี้ ประเทศไทยเรามีเด็กเกิดใหม่เนี่ยไม่ถึง ห้าแสน คนต่อปีนะครับการเพิ่มจำนวนประชากรเนี่ยจะเป็นประเด็นสำคัญถ้า เหตุการณ์แบบนี้ยังเกิดขึ้นเรื่อยๆภายในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีประชากรไทยจะลดลงแรงงานที่จะทำงานในสถานประกอบการก็จะมีน้อยลงทำให้การแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็จะไม่สามารถต่อสู้กับประเทศเพื่อนบ้านได้จึงเป็นนโยบาย ที่ทางรัฐบาลเองให้ความสำคัญกับเรื่องนี้และได้มอบให้ทางกระทรวงสาธารณสุข ให้นำเสนอ วาระแห่งชาติเรื่องของการส่งเสริมการเกิดอย่างมีคุณภาพซึ่งประเด็นนี้ครับจะต้องร่วมมือเป็นความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายไม่ใช่กระทรวงสาธารณสุขฝ่ายเดียวครับทุกกระทรวงรวมไปจนถึง เครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชนครับว่าการที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้เพิ่มจำนวนเด็กเกิดให้มากขึ้นและก็ต้องเกิดอย่างมีคุณภาพได้เนี่ยจะต้องร่วมมือกันอย่างไรซึ่งมีแผนการว่าจะนำร่างเนี่ยเข้าสู่ในการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในเร็วๆนี้ภายในปีนี้ครับต้องติดตามกันต่อไปครับ
โอเคครับท่านใดมีอะไรเสริมไหมครับผม
เนาะ อ่ามีอะไรจะเสริมไหมคะถึงสถานประกอบการอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝาก
อ๋อค่ะ ก็ พี่ก็คาดหวังกับโครงการนี้พอสมควรนะคะ เนื่องจากต้องยอมรับว่าการมีต้นแบบที่ดีเนี่ย เราเราจะต้องพิสูจน์ก่อน เพราะว่าทุกทุกทุกเรื่องที่นำเข้าไปในสถานประกอบการเนี่ย ส่วนหนึ่งนายจ้างจะต้องมองว่าเป็นต้นทุนในการผลิต ดังนั้นเนี่ยถ้าโครงการนี้สามารถพิสูจน์ได้ว่าต้นทุนที่คนลงทุนไปเนี่ยมันก่อให้เกิดอะไรกลับมากับสถานประกอบการเนี่ยถ้าตรงนี้เนี่ยเราสามารถชี้แจงได้หรือพิสูจน์ให้เห็นได้เนี่ยดิฉันมองว่าสถานประกอบการส่วนใหญ่จะต้องยินดีนำมาตรฐานนี้ไปใช้เพียงแต่ว่าต้นทุนนี้อาจจะไม่ใช่ในแง่ของการขายสินค้าได้มากขึ้นแต่เป็นเรื่องของ royalty ของลูกจ้างที่มีต่อสถานประกอบการไหมเป็นเรื่องคุณภาพชีวิตของประชาชนซึ่งถือว่าเป็นการทำ ซี เอส อาร์ ให้กับประเทศชาติเรื่องต่างๆเหล่านี้ดิฉันมองว่ารวมทั้งเป็นการถ้ามีรางวัลต่างๆเนี่ยก็เป็นการสร้างชื่อเสียงให้สถานประกอบการก็คิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะช่วยให้สถานประกอบการต่างๆจะมาให้ความสนใจเพิ่มมากขึ้นในปีต่อๆไปค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณ